นีออนไลน์โพด เลยเฮ็ดให้ตาเป็นต้อได้จักหน่อย ก็ไม่เป็นไรตอบบ่ได้หลาย ไปเยี่ยมเพี้ยนก็เยี่ยมได้สองสามหลังก็ได้เศร้า อันทายในครอบครัวก็ลักทายเอาพี่น้องลักทายเอาหางหลัง เพราะว่าเขาบ่ สะอื้นสะอ่อนนำเฮาเศษจ้า ถ้ามีกำลังใจจากเพี้ยนเฮาก็มีกำลังใจ บ่ฮอก็บ่ได้ ลูกก็ไม่สวยลูกก็ไม่โต ก่อนอวสานพู้นนะ ว่าจะเป็นอย่างไร ยายนงยักรู้คือกันว่าสิสู้ไปฮอดเมื่อใดเยี่ยมบ้านก็ได้ ให้กำลังใจกันมาก็ดีแล้วจ้าขอบคุณมาก ที่เข้ามาเยี่ยมมายามให้กำลังใจกัน ยายนงก็ให้กำลังใจเพี้ยนคือกันเด้อแต่ให้กำลังใจนี่ก็ มีแหงแล้วล่ะ มีแรงสู้ต่อไปแล้วจ้าขอบคุณ ครับสวัสดีเพี้ยนเพี้ยนทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกันตอนบ่ายเด้อ กำลังใจเป็นที่หนึ่งเด้อเพี้ยนเพี้ยน เป็นยาสุดวิ เราต้องสู้ไปด้วยกันจ้า ให้กำลังใจกัน แต่ว่าส่วนปลาโดนแล้วนี่นะบ่ได้เข้าไปนะเพราะว่า มันแฉะมันจืนผมช่วยดันช่วยสนับสนุน ให้กำลังใจกันจ้าทุกคน อีกวันกำลังใจ ช่วยสนับสนุน รับมื้อนี้ก็สิขอเวลาลงแค่นี้ <coughs> เอาไว้ไป ครับสวัสดีเพี้ยนเพี้ยนทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกันตอนบ่ายเด้อคุณหลายๆเด้อคุณลูกที่มาให้กำลังใจแม่ ขอบนี้ก็ใหญ่หนองขอขอบคุณทุกคนทุกคน ที่มาแวะให้กำลังใจแวะดีบ่ดีก็เบิ่งให้เด้อชมเชยกันไป ให้กำลังใจกัน นี่ฝนก็บ่มีพี่น้องฝนก็บ่ตกบรรยากาศดีดี หินก็บ่มี ยุงก็ให้เพี้ยนเหมือนกันเด้อยายนงก็ส่งกำลังใจให้เพี้ยนทุกคนคือกัน ท่านส่งมาเราเพี้ยนเอ้ย เยี่ยมบ้านให้กำลังใจทุกคน ออกจากสวนฝรั่งแล้วก็ขอบคุณจ้าหนึ่งดวงตาเฮ็ดคลิปทีโพดยายนงลงคลิปบ่หอได้สามสิบนาทีลองพุทธภาษาไทยก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่เด้อแต่พอก็เป็นคนเมี่ยงแบงเบาพื้นต้นตะกุบ่หอก็บ่ได้ ลูกก็ไม่สวย ลูกก็ไม่โตสำหรับมื้อนี้ก็ยายหนงก็มีกำลังใจจากเพี้ยนหลายคนที่เข้ามาดีบ่ดีก็เบิ่งให้เด้อสมเสยกันไป ให้กำลังใจกันรู้ปันได้เด้อโอ้เห็นกันดามเพียดามใจก็เจอกันบ่ได้ละก็ฮักพยายามสิไปเยี่ยมบ้านให้สุขคนนั่นแหละขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาแวะให้กำลังใจเรายายนงสิคอยพยายามไปให้ได้ละ <coughs> แต่ว่าเรื่องลงคลิปลงยังของยายนงยายนงเกิดอยู่บ้านเมี่ยงแบงแต่ว่าพ่อแม่เกิดอยู่วังสะพุงเรียกแม่เรียกแม่ก็ดีงามจ้าไม่เป็นไรยายนงนี่ก็ยายนงขอขอบคุณทุกคนทุกคนที่มาแวะให้กำลังใจแวะเราต้องสู้ไปด้วยกันจ้าให้กำลังใจกันบ่ให้ละเอาแบบสไตล์บ้านๆเฮาก็สิพอฟังออกอยู่ว่าหนอเพี้ยนเพี้ยนก็ได้ยากยายน้องขุดซอบเบิ่งซื่อนะฮู้จักอยู่หรอกว่าเป็นจั่งใดก็ได้สิไปตอบยากได้เด้อ <coughs> แต่หินกำเนิดอยู่วังสะพุงลูกไข่วังสะพุงตอบบ่ได้หลายไปเยี่ยมเพี้ยนก็เยี่ยมได้สองสามหลังก็ได้เศร้าเอาให้มาดูแลกันให้มาสนับสนุนกันมองก็สิลักลับหลังเฮียลักลับป้าโหรศัพท์พัวหิมไปตะพือตะหือปอหูเมียเขาว่าเมื่อยก็เลยนอนเออช่วงนี้นะเพี้ยนเพี้ยน <coughs> เยี่ยมได้แค่สามบ้านสองบ้านสามบ้านก็ควงครึ่งหนึ่งรถไม่รู้เป็นอะไร แต่หินกำเนิดอยู่วังสะพุง ลูกไข่วังสะพอเปิงกับเออแมนอีลี่ ยายนองก็มาขึ้นไลฟ์สดมันกะทีกันโพด ก็เลย นี่ล่ะบ่ไปได้หรอก ยายนองมีกำลังใจหลายมื้อเนี้ย ที่มีเพี้ยนเพี้ยนเข้ามารับชม แต่ว่า ไปช้าดีกว่าไม่ไปจ้า เป็น กับข้าวกับปลามีละบ่ ยายนองบ่มีครับปานนี้ เอาจะเอาเวลาพักผ่อนยามมื้อสวยยามแดดฮ้อน มานอนเบิ่งเพียดตอนเพี้ยนเพี้ยน อันมันบ่ผิดบ่นั่นก็ดีไป ยายนองขอโทษ คือจังฝนสิตกกับบ่ตก แต่ว่าเป็นคล้ายๆหนาวๆพี่น้อง ยายนองก็เลยวันนี้ยายนองก็สิขอหยุดลงแค่นี้เด้อ สำหรับผู้บ่มาก็ให้ชมย้อนหลังให้คุณหลายๆเด้อคุณลูกที่มาให้กำลังใจแม่ เพราะคันนอนก็มันก็ลักลับมันก็เลยบ่รู้สึก ว่าเฮาเฮ็ดอีหยังอยู่ฮีนะ ยายนงก็อายุหลายแล้วเด้อยายนงนะหกสิบเก้าแล้วจ้าปีนี้ สุขภาพ อันเมื่อนั้นสัญญาณบ่เป็นอีหยังใหญ่ท้องเบิ่งอยู่ดีๆก็ไปบักใหญ่ เพราะว่าอัน <coughs> สงสัยพัก พักมา หลายปีแล้วล่ะสองสี่สองสามปีแล้วให้พอบ้านจ้าสี่ทุ่มห้าทุ่มเออก็เรียบร้อยดีอยู่ช่วงนั้นน่ะ สงสัยเป็นนำระบบเพิ่น ขอบคุณได้หลายเด้อเพื่อนเพื่อนไปฮอดห้าทุ่ม แต่ยามเมื่อคืนก็ทรงได้ดีเนาะพี่น้องตอบกันก็ตอบได้ดีก็เมื่อเว้นไปคุกคุกคักคักไปเมื่อวานเนี่ย สมป่า เป็นจังได้เมื่อนี้ได้กลับ <coughs> แต่หินกำเนิดอยู่วังสะพุง ลูกไข่วังสะพอดีจ้า สำหรับนี้ยายนองก็สิขอหยุดลงแค่นี้เด้อ สำหรับผู้บ่มาก็ให้ชมย้อนหลังให้ตัง แต่ยายนองก็สิสู้ไปเบิงสู้ไปจุลาหึงต่อ น้ำเพ่นตอนยังจักอันเฮละ ก็ฮักใจรักใจสู้ ใจสู้ไปด้วยก็สบายได้บ่ได้เสียเงินค่าน้ำมันไปเฮ็ดให้เฮ็ดนาคือให้บ้านเขา นอกจากสิเข้าในเมืองเออช่วงนี้นะเพี้ยนเพี้ยน <coughs> เยี่ยมได้แค่สามบ้านสองบ้านสามบ้านก็ควงครึ่งหนึ่งรถไม่รู้เป็นอะไร เพิ่งรอหาไทย